ฝั่งรุ่นที่ไม่ คนที่โดด จังหวัดชัยนาทนะครับ อยู่ชัยนาทงานฝั่งพัด บ้านโดดก็เรียกงานฝั่งพัด ใช้ สาวร่อนทองลงน้ำแดงเจ้าปู่หลวงอุดม ล่องน้ำน้ำเงิน เอาเถอะ อย่าคิดว่านิ่งแล้วหายไปเลยนะครับ มีความหมายครับคุณ มีความหมายครับมีความหมายครับเพราะว่าทั้งสองลำมาถึงตอนนี้มากันมาถึงตอนนี้ก็ถือว่าไม่ธรรมดาครับไม่ธรรมดานะครับเอาละครับสาวรถทองสาวรถทองสาวรถทองลงน้ำแดงเปิดใจพี่มาใส่เสื้อสีฟ้าสาวรถทองขณะนี้ก็ใส่เสื้อสีเขียวในการของเจ้าปู่หลวงอุดมเจ้าปู่หลวงอุดมใส่เสื้อสีเขียวใส่เสื้อสีเขียวจนจะเขียวกับเสื้อหรือว่าปากก็จะเขียวด้วยมันไม่แน่ใจไม่แน่ใจเพราะพายกันเต็มที่พายกันเต็มที่ไม่มีอ้อรอไม่มีต้มคนดูครับพายกันเต็มที่เอาละครับเอาละครับทั้งคู่ใส่เข้ามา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 เอาเอาไว้มีกำลังใจหมดมีกำลังใจเอาไว้ไม่ต้องฝากทางละฝากไม่ต้องฝากเอาไว้เอาไว้หมดไว้เอาไว้หมดไว้ปู่ย่าตายายให้ไม่ไม่ให้ก็ไม่ต้องเอาไว้ใส่หมดใส่หมดเพื่อศักดิ์ศรีเพื่อศักดิ์ศรีร่อนทองเพื่อศักดิ์ศรีร่อนทองแล้วก็แล้วก็เจ้าปู่หลวงอุดมเอาละครับเจ้าปู่หลวงอุดมฝ่ายว่าฝ่ายว่าเข้าโค้งเข้าโค้งเจ้าปู่เข้าโค้งร่อนทองเข้าโค้งไปตั้งลำก่อนกันไปตั้งลำกันเจ้าปู่เจ้าปู่ได้เปรียบเล็กน้อยประมาณหนึ่งชั่วโขนหนึ่งชั่วโขนกันกำลังจะตั้งลำเจ้าปู่กำลังจะตั้งลำเจ้าปู่ได้เปรียบตั้งลำนะเว้ย
เอาจะปูหลวงดมจะปูหลวงดมจะหนีได้หรือไม่ได้ได้ตั้งหัวเรือหัวลำไม่เล่าร่องน้ำเงินจะปูหลวงดมสาวร่อนทองร่องน้ำแดงตั้งหลักตั้งหลังแล้วอัดเต็มที่บี้เข้ามาแล้วสไลด์โค้งได้สวยงามอัดมาเต็มที่แล้วสาวร่อนทองสาวร่อนทองอะไรวะยอมไม่ได้แล้วยอมไม่ได้แล้วสาวร่อนทองเจ้าปูหลวงดมสาวว่าจะหนีหนีสาวสาวออกมาได้หนีสาวสาวได้ได้เจ้าปูหลวงดมเจ้าปูหลวงดมอัดบี้เข้ามาเจ้าปูหลวงดมอัดมาแล้วเจ้าปูหลวงดมอัดดีดีออมแล้วจัดดีดีออมแล้วสาวร่อนทองสาวร่อนทองไล่บี้จี้มาเลย
เขาดูที่ว่าจะจี้หรือจะปล้นไม่รู้แต่ว่าเจ้าปู่หลวงอุดมร่องน้ำน้ำเงินพายแรงพายแรงจะแซงหนีแต่ว่าดูที่ว่าร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงสาวร่อนทองสาวร่อนทองเริ่มดูที่ว่าเที่ยวนี้จะรอดได้หรือไม่ได้แต่เมื่อสาวร่อนทองร่องน้ำแดงเริ่มจะคุยจะตายไล่ก่อนคอไล่ก่อนคอมา
เอาละเว้ย
เอาเลยเว้ยไม่รู้ว่าแสงได้หรือไม่ได้
ผลครับจากข้างล่าง
ผลการผลการแข่งขัน เรือเจ้าปู่หลวงอุดมในร่องน้ำน้ำเงินเป็นฝ่ายชนะ
อ้าว
ร่องน้ำน้ำเงินเป็นฝ่ายชนะค่ะ
นิดเดียวนิดเดียวร่อนทองเดี๋ยวแก้ตัวล่อเปลี่ยนสายน้ำเลย
ลำดับ ที่ห้าเที่ยวแรกที่เจ็ดเที่ยวแรก
ไม่ธรรมดาครับ สู้ยิบตาเลยครับ
ครับผมเจอแล้ว
ลูกหาย อ๋อเจอแล้วนะ
เมื่อตะกี้แม่ไปเชียร์เรือเห็นเรือมาวิ่งหนีเลย
อ๋อ
ลูกตามไม่ทันซะแล้ว
ครบแล้วเนี่ยครบแล้วเนี่ย
โอ้
ประกาศรถ
ครบแล้วครับครบแล้ว
เออประกาศ